สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาดูผักสลัดแดงครับ นี่ครับ ผักสลัดแดง ใหญ่ไวนะครับ ผักสลัดแดง สีสันมันก็โอเคอยู่เนาะ น่ากินอยู่ การกินของมันก็รสชาติก็ดีนะครับ บ่ขมเยอะเนาะ เหมาะๆ นี่แหละ ผักสลัดแดงครับ ปลูกบ่นานเนาะ มันก็ใหญ่ กินกับเมี่ยงปลาเผาน่าจะอร่อยดีครับ ดูสีสันมันก็เหมาะอยู่ เหมือนกับใบมะม่วงหิมพานต์นะครับเนาะ เนื้อมะม่วงหิมพานต์แล้วใบบางครับ นี่ บาง กินก็อร่อยดีครับ บ่ขมจนเกินไปนะ มันก็มียางออกนะครับเนี่ย มันก็ผมเด็ดไปมันก็มียาง ยางออกมาเนาะ ยางขาวๆ ครับ นี่ครับ ผักสลัดแดงทั้งนั้นเลยครับ อร่อยครับ ทำเมี่ยงปลาเผานี่ โอ้ ท่าจะสุดยอดครับเนี่ย เพื่อนๆ คนไหนอยากเอาไปลองปลูก เอาไปลองเด้อครับ ผักสลัดแดงนี่เหมาะอยู่ แล้วก็โตไวเนาะ โรคภัยก็บ่ค่อยมีครับเนี่ย ตั้งแต่ปลูกมาบ่เคยฉีดหยังมันสักอย่างเลยครับเนี่ย ก็ใหญ่ไวขนาดเนาะ แมงก็บ่กวนครับ แมงก็บ่กวน กินก็รสชาติดีครับ บ่ขมมากเนาะ ถ้าเป็นสลัดไอ้เขียวๆ นั่นจะขมกว่าเนาะ มันจะขม ขมนักกว่า แต่นี่บ่ค่อยมี แทบจะบ่มีรสขมเลยครับ เหมือนกับผักทั่วๆ ไป ผักกาดขาว ผักอย่างนั้นแหละ แล้วก็โตไวดีเนาะ แป๊บเดียวใหญ่แล้ว โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้พามาดูผักสลัดแดงครับ ผักสลัดแดงสวยๆ เนาะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แล้วครับผม ขอบคุณเด้อที่มาดูกันจนจบคลิปนะครับ ขอให้เจริญเจริญนะครับ สวัสดีครับ